คมอย่างรุนแรง โรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ถือเป็นหน้าที่ที่จะ
จึงได้มีมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ กำหนด ให้วันที่ 26 มิถุนายนของแต่ละปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่ง
อนุบาลธารทิพย์นะครับและขอสวัสดีนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เสียงดังฟังชัดมากครับอาจารย์
ยอดนะครับขอ sound check อีกทีนะครับใครมีสมาธิบ้างนะครับอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือห้าครั้ง หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังมี ดีมากเลยนะครับเรียนดู
สามารถแยกแยะได้นะครับ
ขอเรียกว่าคุณครูทีนะครับหรือพ่อครูก็ได้เนาะ มานะครับเนื่องในวันที่เท่าไหร่เลย
รู้ได้ไงเก่งเลยนะ
เก่งมาก โอ้ นะครับที่6 มิถุนายนนะครับวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ ก่อนอื่นเลยครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับครูชื่อสิทธิ สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่33นะครับชื่อเล่นชื่อครูทางครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อสิบเอกนพรัตน์ ธงเมษานะครับตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่33ครับชื่อเล่นพี่ป๊อปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ก็ชื่อสิบตำรวจโท จิรเวช ภูโตนะครับชื่อเล่นชื่อเป้งนะครับสวัสดีครับพี่เป้งครับ
ส่วนพี่นะครับ ชื่อสิบตำรวจโทนพดลเพชรยาภัยครับตำแหน่งนะครับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่33ครับ ชื่อเล่น จาครับจาครับสวัสดีครับทุกคน
พี่จาพี่จา เมื่อกี้นักเรียนดูวิดีโอแล้วน่าจะมีความรู้สักเบื้องต้นสักนิดหน่อยแล้วเนาะนะครับ แล้วพี่ป.6ยกมือให้ครูหน่อย โอ้เยอะเลยนะครับป.5ครับ เอามือลงครับป.4นะครับป.3ครับป.3โอ้มือลงครับ
เอ๊ะก่อนจะอบรมนี่เรามาน้องๆ
จมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ผมไม่ให้เลยครับ เราก็สามารถเดินทางได้ไปถึง6 โมงเช้าหรือว่าเที่ยงวันหรือว่าอีกวันหนึ่งเลยก็ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับยามรุ่งประสาทนั่นเองนะครับ หลอนประสาทหลอนประสาทพวกเห็นขี้ควายกระดาษเมานะครับเสพเข้าไปแล้วทำให้หลอนนะครับ
รู้สึกมั่นใจอาจจะพูดเยอะอะไรพวกนี้นะครับนี่คือผลออกทางด้านจิตใจ
ใช่ครับ
เป็นแค่ความรู้สึกนะครับ แต่ร่างกายมันทรุดโทรมลงเรื่อยๆนะครับ
พูดง่ายๆคือเรามโนไปเองนะครับเนาะ ปรบมือ3ครั้ง ปรบมือ6ครั้ง โอ้เก่งนะครับพี่คนเก่งมาก
ถือว่า ผ่านถือว่าผ่าน
ปรบมือ1ครั้ง เอ้า ปรบมือ1ครั้งก็ปรบมือ2ครั้งสิใช่ไหมนักเรียน
จะเหล้าหรือว่าเบียร์ สุรา
ข้าวต้มครับข้าวต้ม
ข้าวต้มมีไหม
ข้าวต้มข้าวต้ม
ถ้าพูดนะมันจะมีสารที่เรียกว่าอะไรนะ ในสุราเบียร์ เขาเรียกว่าแอลอะไรนะ ถูกแล้วครับมีแอลกอฮอล์ เคยเห็นคนเมาไหม
นะครับเขาก็จะเอาไปใส่ในอุปกรณ์ที่เขาใช้เสกใช้สูบดมนะครับเนาะแล้วก็สามารถมองหลอนหลอนประสาทไงแล้วก็มองเห็นดาวดูดาวมาได้ดาวประสาทได้เลยนะครับ คนที่สองนะครับ
ป.1 ป.2 ติวเพิ่ม
อยู่กลางทุ่งนามองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้าอ้าวกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักเอาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้า หนึ่งสองเอาโนกระยานดูขาทางอยู่กลางทุ่งนาเอาโนกระยานดูขาทางอยู่กลางทุ่งนาเอามองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักเอากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้า ผมพูดเองครับ ดูสมาธิมานิดนึงนะ มันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครออกได้ช่วยเอาออกที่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  เก่งมากเลยผมเองครับ มีบะหมี่ขูดมะพร้าวครับกับ ตัวถูกคนชั่วนะเอาไปเอา ไหนแสบแสบคันคันเอ้ามันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครเอาออกได้ช่วยเอาออก ใครเอาออกได้ช่วยเอาออก เก่งมากครับปรบมือให้ตัวเอง <laughs> นะครับบางทีเรามีชุดเกราะไงนักเรียนเรามีชุดเกราะไง เพราะเราไม่ได้ไปเกิดเหตุการณ์ปะทะที่รุนแรงถึงขั้นที่ต้องยิงปะทะไงครับ สมัยครูอยู่เขาวิหารใช่ไหมมันเป็นความสัมพันธ์ระดับประเทศเนาะตอนครูอยู่ปี 59 เหตุการณ์เริ่มสงบแล้วนะครับ ช่วงก่อนหน้านั้นปี 52 53 ยังมีการยิงปะทะกันอยู่นะครับ แต่ตอนที่ครูไปยังไม่มีเหตุการณ์ปะทะแล้วทำให้ครูเลยไม่มีแผล
อะไรนะ อะไรนะครับพี่เมฆน้องว่าไงครับ น้องถามว่า
ยาไอซ์มีสารอะไรบ้าง
ยาไอซ์มีสารอะไรบ้าง
อ๋อยาไอซ์นะครับ หลักๆเลยนะครับสารแอมเฟตามีนนะครับที่ประกอบอยู่ในยาไอซ์นะครับรวมถึงยาบ้าด้วยนะครับ ชั่วโมงนิดเดียวเองนะครับอ๋อ สำหรับวันนี้ไม่มีใครสอบถามใช่ไหมเอ่ย มีคนหนึ่งนะครับ